น้องๆลูกๆหลานๆเพิ่นก็ รอท่าเบิ่ง สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พบกับจนาเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ กามาชมพิธี จัดงานแต่งอยู่เขต อยู่เขต อ่าภูดอยเฮาเนาะเป็นงานแต่งอยู่หมู่บ้านเขตภูดอย ชนเผ่าอาลักเนาะ นี่ซึ่งว่าตอนนี้เฮาก็ยังยังรอท่าเจ้าบ่าวสิเข้ามาก็กำลัง อ่า สั่งเอิ้นเฮาเอิ้นว่า ประตูเงินประตูทองเนาะนี่ ทางสว่าทางนี้นี่เพิ่นจะเฮ็ด อ่ากางผ้าแพรจังซี่พี่น้องนี่ กางผ้าแพรจังซี่ให้เฮ็ดประตูเงินประตูทองรอท่าเจ้าบ่าว ซึ่งว่าเจ้าบ่าวกำลัง มา แต่ทางพุ่นพี่น้อง เฮานี่ทางเจ้าสาว เอาซึ่งว่าบรรยากาศสิเป็นแบบใดนั่นก็รับชมแบบยาวๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บผู้สาวพี่น้องเอ้ย นี่ เจ้าบ่าวกำลังสิมาเลยพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดตามพิธีตามฮีตของเพิ่น นี่พี่น้อง ถ้าเจ้าบ่าวเจ้าเจ้าบ่าวก็ ทั้งพุ่นพี่น้อง นี่ นี่เป็นประเพณีของ ทางบ้านนี่เพิ่นสิต้อนรับเจ้าบ่าวพี่น้องต้องเฮ็ดแบบนี้ ต้องแต่งผ้าขาวผ้าน้ำอยู่นี่พี่น้อง นี่พี่น้องเป็นประเพณีทางหมู่บ้านพี่น้อง ทางนี้ก็ ทางเจ้าสาวเพิ่นกำลังสิต้อนรับเจ้าบ่าวที่แห่มาแต่ บ้านแต่ทางพุ่นพี่น้อง อืม อันนี้พิธีทางนั้นก็ เป็นพิธีทางต้อนรับจะมีเหล้ายาปะแป้งพี่น้องเอ้ย นี่ ทาง น้องๆลูกหลานๆเพิ่นก็ รอท่าเบิ่งเจ้าบ่าวเนาะ มันเป็นประเพณีทางหมู่บ้านพี่น้องเอ้ย เออ ทางนี้ก็เป็นทาง ทีมงานเจ้าสาวที่ต้อนรับ ทีมงานจากเจ้าบ่าวพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้อง นี่ทางพุทธก็ เจ้าบ่าวกำลังมาพี่น้องเอ้ย <laughs> ตอนนี้ก็แม่นทีมงานเจ้าสาว ทีมงานเจ้าสาว กำลังต้อนรับ นี่ เขาเจ้ามาต้อนรับเบิ่งเจ้าบ่าวกันหลายพี่น้อยนี่น้องๆหนุ่มๆ <laughs> ครึกครื้นครึกครื้นดีพี่น้อย บรรยากาศรำวงอยู่เขตหมู่บ้านเฮาพี่น้องเอ้ยเป็นงานดองเนาะ
ก็เซ่ปับเซ่ปับเอ้ยจนเมาเว้ย สิรักตั้งใจนั่งอยากคิดประสงค์ข่อยอยากจะพัดบ่ให้กิน กินขาจนหัวใจข่อยวิ่ง
โอ้แสดงว่าบ่มีพวกแม่นแม่นฮักแพง
กินอยู่สองคนเฮาบ่ สายแข็ง องตรงองตรงองตรง องตรงองตรงองตรงมือโต๊ะตรงละแฝงเตาแฝงเตา อยากเศร้าละอยากเศร้าอยากเศร้าคิดน้ำเจ้า
ได้จัดเทิบขึ้นเทื่อหนึงก็เลยทางสันบ้านนั้น
แถมเขาก็ยังไล่หนีซ้ำเอ้ย
มือที่สองเออ
สิย่างถือทาง ยัง
สองก็ยังกินอยู่ก็เลย ลงพากันลง
สิรักแต่ทางใจนั่งอยากคิดประสงค์ข่อยอยากจะพัดบ่ให้กิน กินขาจนหัวใจข่อยวิ่งจะว่ายังบ่ให้กินก็จะว่าเป็นแนวใด ไอ้สิช่วยจากแก้วเป็นหนึ่งล้านแต่ก็บ่เศร้าละอยากเศร้าอยากเศร้า
วันนี้ก็มันหนาวหลายก็เลยบ่กล้ามา
คิด ลำกำลำเวียนกำละเวียนกำเวียนกำบ่เทียบได้นั่นละซ้ำกับเมาก่อน
เช้าก็บอกเฮ็ด
โอ้ยเมาก่อนเศร้า โอ้ยไอ้เมื่อก่อนน้อง แอนควันตาสิอยากถือทาง บ่ โอ้ยตั้งใจมาหากระดองความหวังอ้ายแม่ตอนนั้น สุดท้ายยังเข้าดงกวาง ปลอดภัยดง พรลมสาดลมสาย ต่างเป้าหมายที่วาง ไว้ อ่ากลุ่มทห บอกเอ่ออ่าบ้านดักซุ่มเฮาเนาะเอ่อกับบ้านอื่นเพิ่นร่วมงานเนาะเอ่อก็ รับประทานอาหารก็เด้อลูกเด้อสามัคคีฮักแพงอ่าในโอกาสนี้เนาะเอ่อ
แต่งปลาเขาเขาคาบแรงพี่น้องเอ้ย
หลังจากพักผ่อนแล้วเฮาทุกคนก็ ค่อยมา
กำลังแต่งปลาเขาอาหารแรงพี่น้องเอ้ย
เมื่อทุกคนสอง
จอยจ้องมาในโอ้ยกัดเอื้อบกับเปิ้น
เขาเป็นเขาพี่น้อง
กะติกันเน่นะ
มันก็ไม่ได้ยากซ้ำ
เอาเรา
มาเขาเขา เออ แต่ว่าเสียงมวลก็ไปนำ ประธานประแขก ทุกท่านลูกหลานในงานวันนี้เนาะ ก็ไม่ยังคอยรับประทานอาหารก็แล้วกันเด้อ ก็บ่ทันได้รับประทานอาหารก็คอยทาน